Baldur's Gate 2 Throne of Bhaal เป็น Expansion หรือ DLC ส่วนเสริมของภาค 2 ซึ่งเนื้อหาจะเป็นบทสรุปของ Bhaalspawn Saga หรือมหากาพย์การรบราฆ่าฟันกัน ของเหล่าลูกหลานผู้สืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าบาว Lord of Murder
There is no peace for a child of Bhaal.
ผมได้ทำวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง ของภาค 1 และ
You've learned this lesson time and again as all who are close to you suffer because of your tainted blood.
ภาค 2 ก่อนหน้าไว้ ใครที่แวะเข้ามาดูที่คลิป นี้ผมแนะนำว่าให้ไปดู 2 ตัว นั้นก่อนเพื่อจะได้ไม่งง นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในส่วนของ description ด้าน ล่างนะ
When John Irenicus fell,
เรื่องราวดำเนิน ต่อจากตอนจบของ Baldur's Gate 2 ภาคหลัก Shadow of Arm
for some sort of respite. Peril follows you like pestilence.
ที่เราสามารถจัดการพ่อมดอิเดนิคัส ผู้ซึ่งต้องการครอบครองพลังของบาวลง ได้
The time of the prophecy has come.
ในช่วงจังหวะเวลาใกล้ๆกันนั้น ลูกหลานของบาวจำนวน
Five powerful Bhaalspawn have arisen,
5 คนได้ก้าวขึ้นมา มีอำนาจ นำพา กองทัพเข้าทำ
leading their armies across the Sword Coast,
สงครามเพื่อตามหาและเข่นฆ่าเหล่าผู้มีเชื้อสายของบาว
slaughtering their weaker siblings and innocents alike in a wave of massive destruction.
หายนะกระจายไป ทั่วอ่าวสอด ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เราที่กำลังพักจากการต่อสู้อยู่ในเมืองซันเดนเนสลาได้รับรู้ข่าวคราวของสิ่งที่
Like wildfire, panic spreads before the armies arrive.
เกิดขึ้น ในฐานะที่ตัวเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีเลือดเนื้อ
Those suspected of being children of Bhaal
เชื้อไขของ บาว ก็จะต้องถูกตามล่าและก็อาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ที่นี่ก็เป็นได้
cast out, reviled. Even in Suldanessellar,
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องออกเดิน ทางอีกครั้ง
unease grows into fear at your presence.
เพียงแต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะไปที่ไหนยังไงดี
Queen Ellesime urges you to visit a sacred grove
ด้วยความที่เคยช่วยเหลือเมืองนี้ไว้ ให้รอดพ้นภัย
where the ancients might shed light on your fate.
ราชินีเอเล ซีมจึงแนะนำให้ เราเดินทางลึกเข้าไปในป่าเก่าแก่ ที่ซึ่งมีวิญญาณ ของเทพเจ้าโบราณของชาวเอลฟ์สิงอยู่ที่นั่น
You wonder what be behind the dreaded prophecy,
เพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะได้คำแนะนำอะไรบางอย่างอันเป็นประโยชน์ก็ได้
not long before its culmination devours your soul.
ณ พื้นที่ป่าซึ่งเต็มไปด้วยหินรูปร่างหน้าคนขนาดใหญ่ เราได้รับคำทำนายที่ดูจะไม่สู้ดีนัก สงครามแผ่กระจาย แผ่นดินนองไปด้วยเลือด ลูกหลานของบาวเข่นฆ่ากัน และจะมีใครสักคนที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง พอฟังคำทำนายจบ ยังไม่ทันได้เดินทางออกจากป่า อยู่ดีๆก็มีเอลฟ์คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น จากบทสนทนาเราได้รับรู้ว่าเธอชื่ออิลาเซลล่า เธอมาที่นี่เพื่อตามหาและก็กำจัดเรา อิลาเซลล่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของลูกหลานแห่งบาวทั้ง 5 ที่กล่าวไปถึงก่อนหน้า การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น ไม่นานนักเราก็จัดการเธอลงได้ ทันใดนั้นเองพลังงานบางอย่างดึงเรา teleport ไปยังอีกพื้นที่ บรรยากาศรอบตัวคล้ายๆกับขุมนรก เราเจอกับโซล่า สิ่งมีชีวิตทรงพลังที่ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับเทวดา เธอทักทายกับเราและบอกว่า เธอได้รับมอบหมายให้รอคอยการมาถึงของผู้สืบสายเลือดแห่งบาว เพื่อที่จะให้ความรู้และเตรียมพร้อมต่อการต่อสู้ต่างๆที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่โซล่าพูดจบเธอก็หายตัวไป แต่แล้วก็มีวิญญาณของคนที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกอย่างซาเรวอกปรากฏตัว มันบอกว่าที่แห่งนี้คือมิติ Pocket Plane ที่ถูกสร้างโดยบาว ซึ่งลูกหลานทุกคนจะปลดล็อกความสามารถในการมายังที่นี่ และมันเองก็รอเราอยู่สักพักแล้วเพื่อต่อรองอะไรบางอย่าง ซาเรวอกต้องการเศษเสี้ยววิญญาณของเราเพื่อที่จะคืนชีพมีเลือดเนื้ออีกครั้ง มันสัญญาว่าจะไม่หักหลังและก็ให้ข้อมูลต่างๆพร้อมทั้งช่วยเหลือในการต่อสู้ ถึงจะไม่เต็มใจนักแต่เราเองก็ตอบตกลง เมื่อซาราบอกฟื้นขึ้นมา มันก็ให้ข้อมูลถึงสถานที่ที่จะต้องไปต่อนั่นก็คือเมืองซาราดุช ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ห่างออกไปจากซันเดนเนสลาและการจะไปได้ก็โดยอาศัยประตูใน Pocket Plane แต่เราก็ต้องถูกทดสอบบางอย่างในที่แห่งนี้ก่อน ซึ่งเราก็สามารถผ่านไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ประตูทางออกเปิดขึ้น เราและพรรคพวกเดินออกไปแล้วก็ถูก teleport มาอยู่ในซาราดุช ท่ามกลางเหตุการณ์ความวุ่นวายของสงครามเมืองที่กำลังปะทุ บริเวณที่เราโผล่มานั้นมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งซึ่งนำโดยเมลิซานกำลังโต้แย้งกับกลุ่มทหารในการเข้าพบผู้นำของเมืองกรอมเนียอิลคาน แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ จังหวะเวลาช่างพอเหมาะ ทหารพอเห็นเราวาร์ปเข้ามาจึงเข้าใจว่าเป็นผู้บุกรุกและทำการโจมตี แต่ก็ไม่สามารถสู้กับเราได้ เมลิซานนั้นรู้ตั้งแต่แรกเห็นว่าเราเป็นผู้สืบเชื้อสายของบาล นั่นก็เพราะเธอรู้ถึงตำนานที่กล่าวถึงการกลับมาของมันจึงให้ความสนใจแล้วก็ร่วมมือกันกับเจ้าเมืองคอยดูแลเหล่าลูกหลานบางส่วน เพื่อพยายามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ตามคำทำนาย เธอเล่าถึงสถานการณ์ตอนนี้ว่าเมืองถูกโจมตีโดยนายพลนามว่ายากาชูราที่เขาเองก็เป็นลูกของบาว มันต้องการที่จะฆ่าล้างบางผู้สืบเชื้อสายทั้งหมด นั่นรวมไปถึงกรอมเนียอิลคาน ซึ่งก็เป็นอีกคนที่มีเลือดบาวไหลเวียนอยู่ ปัญหาคือกรอมเนียนั้นเก็บตัวแล้วก็ให้เหล่าทหารคอยปกป้องตัวเองอยู่ภายในวังเมลิซานเธอขอร้องให้เราพยายามต่อรองกับกรอมเนียเพื่อให้ออกมาต่อสู้ แต่การจะเข้าถึงตัวเขาตรงๆไม่น่าจะทำได้ เราจึงเริ่มออกสืบเสาะค้นหาวิธีการที่เข้าไปในวังอย่างเงียบๆ สำรวจไปมาภายในเมืองจนกระทั่งมาเจอกับซิสเตอร์ไฟเรลแม่ชีประจำโบสถ์ เราเล่าสถานการณ์ให้ฟัง เธอเข้าใจและก็มอบกุญแจคุกใต้ดินซึ่งทางข้างในเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังปราสาทมาให้ เพียงแต่ก็กำชับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีปีศาจร้ายสิงสู่ จนเธอต้องปิดผนึกมันเอาไว้ ภายในคุกแห่งนั้นเราต้องเผชิญหน้ากับพวกแวมไพร์ เราฝ่าฟันมาจนถึงใกล้ทางออกที่เชื่อมต่อยังฐานข้างใต้ของปราสาท ในตอนนี้เองทหารยามของกรอมเนียเริ่มรู้ตัวว่ามีผู้บุกรุก จึงเริ่มเข้ามาโจมตี การเดินทางเพื่อให้ถึงตัวเจ้าเมืองยังคงไปต่อ จนในที่สุดก็มาถึงยังห้องโถงบัลลังก์เราพบกับเจ้าเมืองกรอมเนียและเมลิซานซึ่งถูกจับตัวอยู่ที่นี่ด้วยทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันโดยที่กรอมเนียเนี่ยเขากล่าวหาว่าแผนการทั้งหมดเป็นของมาริซานที่ต้องการจะให้ผู้สืบเชื้อสายของบาวมาเจอและก็ฆ่ากันเอง เขาจึงเลือกเก็บตัวไม่ออกไปปะทะกับยากาชูรา พอเห็นหน้าเราก็ยังกล่าวหาเธอต่อว่ายังพาคนอื่นมาจัดการกับเขาอีก ส่วนเมลิซานก็หาว่ากรอมเนียบ้าจนหลอนปะติดปะต่อคิดเรื่องราวทั้งหมดไปเอง ดูท่าการเจรจาจะไม่เป็นผล สุดท้ายแล้วก็ต้องเกิดการปะทะกัน และเราก็สามารถจัดการกรอมเนียลงได้ เมลิซานบอกว่าในเมื่อไม่มีกรอมเนียแล้วเนี่ยทางเดียวที่จะหยุดสงครามในเมืองซาราดุดก็คงต้องอาศัยเราเป็นผู้ฆ่ายากาชูรา ปัญหาคือยากะชูรานั้นเป็นยักษ์ไฟที่แข็งแกร่งเอามากๆมันรับการโจมตีได้ทุกรูปแบบบาดแผลของมันสมานได้เร็วกว่าทุกสิ่งที่เข้าไปทำร้ายแต่ความสามารถนี้เนี่ยไม่ได้เป็นโดยธรรมชาติจะต้องมีความลับบางอย่างอยู่เบื้องหลังซึ่งเมเลซานเองก็ไม่รู้ เธอทำได้เพียงแนะนำว่าเราต้องออกไปค้นหาคำตอบยังหุบเขาที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับป่าแห่งเมียซึ่งที่นั่นมีวิหารของเหล่าผู้ที่นับถือบูชายากะชูราตั้งอยู่ เราตกลงและใช้พลังเปิดประตูมิติกลับไปยัง Pocket Plane เพื่ออาศัยช่องทางนี้ในการเดินทางหลังจากที่เตรียมตัวกันเรียบร้อยจึงรีบมุ่งหน้าไปต่อกันทันที เรา teleport มาอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งกลางป่าแห่งเมียการเดินทางเพื่อจะไปให้ถึงวิหารนั้นค่อนข้างทุลักทุเลเพราะว่าระหว่างทางนั้นเต็มไปด้วยกองทหารของยากาชูราแล้วก็ยักษ์ไฟบางส่วนแต่จนแล้วจนรอดก็มาถึงที่หมายจนได้ที่วิหารแห่งนั้นมีพลังงานบางอย่างปกคลุมอยู่รอบๆซึ่งดึงเอาความกลัวบางอย่างในจิตใจของคนที่เข้ามาบุกรุกออกมาโจมตีเราผ่านมันไปได้แล้วก็มาเจอเข้ากับไนยาลี่ ไนยาลี่เป็นนักบวชของวิหารและดูแลยากาชูรามาตั้งแต่วัยเยาว์เธอสอนวิธีการในการใช้เวทมนต์บางอย่างที่สามารถแยกเอาหัวใจของยากาชูราออกมานั่นทำให้มันเป็นอมตะและยากาชูราเองด้วยความที่กลัวว่านายาลี่อาจจะหักหลังเพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่รู้เกี่ยวกับเวทมนต์นี้จึงเอาหัวใจของนายาลี่ออกมาด้วย จากนั้นมันจึงนำชิ้นส่วนหัวใจทั้งหมดไปเก็บไว้นายาลี่บอกให้เราออกไปตามหามันมาและเธอจะสามารถทำพิธีกรรมเพื่อปลดเวทมนต์เบื้องหลังความแข็งแกร่งของยากาชูราได้ เป้าหมายต่อไปของเราคือการเดินทางไปยังยอดเขา Marching Mountain ที่ซึ่งป้อมปราการของยากาชูราตั้งอยู่ที่นั่น ระหว่างทางก็ได้ปะทะกับศัตรูมากมายรวมไปถึงพวกยักษ์ไฟหลายตน ปลายทางข้างในของป้อมปราการเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เชื่อมต่อกันด้วยบันไดหลายขั้นเราสามารถแก้ปริศนาต่างๆจนเจอเข้ากับหัวใจทั้งสองดวง พอได้ของที่ต้องการครบจึงรีบนำมันกลับไปหานายาลี่ทันที พิธีกรรมเริ่มต้นขึ้นนายาลี่จัดการปลดเวทมนต์ออกจากหัวใจของยากาชูราพร้อมๆไปกันกับของตัวเองแต่นั่นก็ทำให้ความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับการที่เธอเนี่ยเคยเป็นผู้เลี้ยงดูยากาชูราฟื้นคืนกลับมาด้วย เธอเปลี่ยนไปเหมือนกลายเป็นอีกคนอยู่ดีๆก็หันหน้าเข้ามาโจมตีเราเพราะอยากจะปกป้องลูกและด้วยความที่สถานการณ์บังคับให้จำเป็นจะต้องป้องกันตัวเองเราจึงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้ นายลี่พลาดท่าบรรยากาศทุกอย่างสงบลงก็คงได้เวลาที่จะเดินทางกลับไปแก้ปัญหากันต่อยังเมืองซาราดุช สถานการณ์ดูท่าจะไม่สู้ดีเพราะเมื่อมองจากพื้นที่ข้างนอกจะเห็นว่ากำแพงเมืองถูกทำลายศพของทหารตายเกลื่อนเป็นจำนวนมากเสียงกรีดร้องของผู้คนสะท้อนดังไปทั่ว เรารีบตรงเข้าไปข้างในเพื่อค้นหาและจัดการกับยากาชูราเมื่อถึงเวลาประจันหน้ากันไม่มีแม้แต่การเจรจาหรือความเห็นใจใดๆทั้งสิ้นการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นทันทีแต่พอผ่านไปไม่นานเนี่ยยากาชูรามันรู้ตัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น คราวนี้บาดแผลของมันไม่สมานมันบาดเจ็บจึงตัดสินใจหนีเพื่อไปขอกำลังเสริมปล่อยไปแบบนั้นไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีแน่ๆเราออกไล่ล่าตามฆ่ามันแล้วก็สามารถจัดการลงได้ เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ครั้งก่อนที่เมื่อเราฆ่าผู้สืบเชื้อสายของบาวนี่จะถูก teleport มายัง Pocket Plane โซล่าปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งถึงจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนักแต่เธอก็ได้มอบบททดสอบที่เปิดเผยเรื่องราวในอดีตของเราก่อนที่จะมาอยู่ภายใต้การดูแลของโกเรออน เรื่องราวนั้นเล่าว่าแม่ผู้ให้กำเนิดเคยเป็นผู้ศรัทธาในบาว Lord of Murder หลังจากที่เราเกิดมาได้ไม่นานเนี่ยเธอตั้งใจจะฆ่าเราเพื่อบูชายัญแต่โกเรออนเองก็สามารถช่วยเหลือเราออกมาได้ เมื่อตอบคำถามต่างๆจบเราก็ถูก teleport กลับมายังเมืองซาราดุชซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่เมลิซานกำลังออกตามหาอยู่พอดี เธอเล่าว่ายากาชูราตามหาตัวเราเพื่อพยายามจัดการแต่ก็ไม่เจอจึงไล่สังหารผู้คนในเมืองทั้งหมดมาถึงตรงนี้ซาราดุชเกิดความเสียหายถึงขั้นที่เรียกได้ว่าพินาศไปแล้วแต่ก็ยังดีที่ยากาชูรานั้นตายลงได้ แต่มันเองยังมีพันธมิตรซึ่งเป็นเชื้อสายของบาวเช่นกันอยู่อีกสองอบาซิกาวกับเซนไดซึ่งเมลิซานบอกว่าทั้งคู่น่าจะเป็นคนที่มีพลังสูงสุด ถึงอย่างนั้นจากการที่เห็นเราสามารถล้มยากาชูราเธอจึงขอร้องให้เราช่วยปราบพวกที่เหลือเพื่อหยุดยั้งไม่ให้หายนะกระจายตัวไปมากกว่านี้ จุดมุ่งหมายต่อไปคือการสืบค้นถึงแหล่งที่อยู่ของทั้งสองเมลิซานแนะนำให้เดินทางไปยังแอมเคทานเมืองที่เธอมีสายซึ่งสามารถให้ข้อมูลอยู่ที่นั่นและเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อเตรียมตัวก่อนสู้ศึกถัดไป แอมเคทานตั้งอยู่บนพื้นที่ทะเลทรายคาลิมทางตอนใต้ของอ่าวซอดลักษณะของทั้งตัวเมืองจะถูกสร้างขึ้นมาจากทรายและหินอีกทั้งยังมีป้อมปราการขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า เมื่อเรามาถึงจึงพยายามออกตามหาข่าวสารจนกระทั่งมาพบกับผู้นำของกลุ่มพระนักบวชชื่อว่าบาลทาซาพันธมิตรที่เมลิซานกล่าวถึงและเขาก็รอการมาของเราอยู่ บาลทาซายินดีให้ความร่วมมือพร้อมทั้งชี้ตำแหน่งของอบาซิกาวและเซนไดให้บนแผนที่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาย้ำคืออย่ามาขัดขวางหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมใดๆในตัวเมืองโดยเด็ดขาด ซึ่งตั้งแต่ที่เข้าเมืองมาเนี่ยเราจะสังเกตได้ถึงความไม่ปกติผู้คนต่างอดอยากพระร่วมมือกับกลุ่มทหารรับจ้างคล้ายๆว่ากำลังซุ่มเสริมกองกำลังเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง เรื่องราวของสถานที่นี้จำเป็นต้องทิ้งไว้ก่อนเราตัดสินใจรีบมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายแรกสู่อาณาเขตของเซนได พื้นที่ที่เรามาถึงเป็นป่าทึบที่มองไปรอบๆก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร เราเจอกับช่างตัดไม้คนหนึ่งและก็พยายามถามถึงข้อมูลของเซนไดซึ่งตัวเขาเองก็ได้แค่ตอบว่าไม่รู้ เราเจรจาต่อช่างตัดไม้พยายามตัดบทแต่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าไม่นานมานี้เนี่ยเขาเจอเข้ากับเอลฟ์ผิวสีดำบริเวณใกล้ๆยังไงก็ให้เราลองไปสำรวจดู เมื่อมาถึงยังบริเวณที่ช่างตัดไม้บอกเรากลับถูกลอบโจมตีโดยคนของเผ่าพันธุ์ดราวสถานการณ์ภายในป่าตอนนี้ชักแปลกๆทำให้ต้องกลับมาหาคนตัดไม้อีกครั้งและก็เป็นเหมือนเดิมที่เขาไม่รู้เรื่องราวในสิ่งที่เกิดขึ้นแถมยังชี้เป้าให้เราลองสำรวจอีกแห่ง ถ้าเราไปก็จะเจอกับการลอบโจมตีแบบเดียวกันอีกซึ่งสุดท้ายก็จะพบความจริงที่ว่าช่างตัดไม้นั้นเนี่ยเป็นหัวหน้าของกลุ่มดราวที่พยายามปกป้องทางเข้าที่เข้าไปถึงตัวของเซนได พอจัดการคนเหล่านี้ได้ทางเข้าจึงเปิดออกเรารีบตรงดิ่งเข้าไปเพื่อตามหาทันทีแต่ภายในนั้นกลับกลายเป็นดันเจียนขนาดใหญ่จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาตัวเซนไดเจอ ตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยกับดักและศัตรูมากมายเราและพรรคพวกเองก็ยังไม่ลดละจัดการเคลียร์สถานการณ์ตรงหน้าไปทีละนิดแถมยังกำจัดลูกน้องที่ถูกส่งมาทีละคนทีละคนจนถึงขั้นพูดได้ว่าหมดทั้งกองทัพและแล้วเราก็เดินทางมาถึงยังห้องโถงกลางที่เซนไดอยู่จนได้ เซนไดนั้นไม่ยอมง่ายๆมันโกรธแค้นที่เราเข้ามาขัดขวางซึ่งก่อนที่เราจะมาถึงเนี่ยมันเตรียมตัวต้อนรับเอาไว้เป็นอย่างดีกับพิธีกรรมเวทมนต์ summon ร่างโคลนของมันออกมารอบๆ เอาจริงๆคนของเราก็ไม่ใช่น้อยๆสุดท้ายเราก็ฆ่ามันได้เป้าหมายต่อไปคืออีกหนึ่งผู้สืบเชื้อสายของบาวอย่างอาบาซิกาล แต่ก่อนที่จะไปเรากลับถูกดึงเข้ามาสู่มิติ Pocket Plane อีกครั้งและก็ต้องเจอกับบททดสอบของโซล่าเช่นเคยที่คราวนี้มาในรูปแบบของตัวตนอีกคนของเราจากต่างมิติต่างสถานะถูกดึงมาตั้งคำถามกับเราถึงเหตุการณ์ในอนาคตและเมื่อเสร็จการทดสอบเราก็ถูกส่งกลับมายังห้องโถงของเซนไดที่เดิม เราและพรรคพวกตัดสินใจไปต่อแบบไม่มีหยุดพักเดินทางมุ่งสู่ยังฐานที่หลบซ่อนของอบาซิกาล พื้นที่แห่งนี้เนี่ยดูยิ่งใหญ่โอโถงเพียงแต่แค่เรามาถึงก็เจอเข้ากับดราโคนิสผู้ที่ประกาศตนว่าเป็นลูกของอบาซิกาล มันรู้ว่าเราพยายามจะมาหยุดพ่อของมันจากการถือครองพลัง Lord of Murder เพราะงั้นจึงตั้งใจขัดขวางเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองให้พ่อได้เห็น ต้องบอกก่อนว่าสองพ่อลูกคู่นี้เป็นเผ่าพันธุ์มังกรซึ่งพวกมันมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างให้ดูเหมือนมนุษย์ได้เพราะงั้นการต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ง่ายอย่างที่ผ่านมา เราโจมตีดราโคนิสอย่างต่อเนื่องจนเมื่อถึงจุดหนึ่งมันกลายร่างเป็นมังกรสีน้ำตาล ถึงจะยากเย็นแต่ก็จบที่สามารถฆ่าและตัดหัวมันออกมาได้ซึ่งไอ้เจ้าหัวมังกรนี้เนี่ยจะเป็นใบเบิกทางเปิดประตูเข้าสู่ที่ซ่อนของอบาซิกาล ถึงภายนอกจะดูกว้างขวางแต่ภายในกลับเป็น dungeon มืดทึบ แถมยังมีเวทมนต์ปริศนาที่คอยบดบังไม่ให้เข้าถึงตัวของอบาซิกาวได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดความพยายามของเราที่จนแล้วจนรอดก็ไขความลับนำพาตัวเองเข้าไปยังส่วนลึกข้างใน พอมาถึงยังพื้นที่ที่อบาซิกาวอยู่ ตัวมันเองประกาศตนว่าเผ่าพันธุ์ของมันนั้นเป็นผู้ที่เหมาะสมจะได้รับการถือครองพลังของบาวที่สุด ใครหน้าไหนที่ขวางทางจะต้องตายทั้งหมด เมื่อพูดเสร็จการต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้นทันที ครั้งนี้น่าจะหนักกว่าครั้งไหนๆ อบาซิกาวนั้นเป็นมังกรเวทมนต์สีน้ำเงินขนาดใหญ่ มีทั้งพลังโจมตีขั้นสูงรวมไปถึงการต้านทานทางเวทมนต์รอบด้าน เราใส่มันไม่ยั้ง และด้วยความร่วมมือของทุกคนทำให้สามารถโค่นมังกรตัวนี้ลงได้ ในขณะที่มันกำลังจะตายเนี่ยก็ได้ทิ้งข้อความอันเป็นปริศนาที่บ่งบอกว่าชัยชนะของเรานั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาด เราถูกหลอกใช้ จงพยายามมีชีวิตต่อไปเพื่อค้นพบความจริงอันน่าเศร้าเสีย พออาบาซิกาวพูดจบและสิ้นลม ก็เป็นอีกครั้งที่เราถูกดึงกลับไปยังมิติ Pocket Plane โซล่าบอกกับเราว่าใกล้ถึงปลายทางแห่งโชคชะตาแล้ว ตลอดมาเราสู้กับผู้สืบสายเลือดของบาวมาตลอด จนกระทั่งมาเจอกับพี่น้องของเราทั้ง 5 ที่รู้จักกันในนามของ The Five พวกเขาตั้งใจจะจัดการกับทุกคนที่สืบสายเลือด แต่คำถามก็คือ เราเองไม่อยากรู้บ้างหรือว่าทำไมพวกเขาต้องทำแบบนั้น ไหนๆแล้วเนี่ยก็ให้ไปฟังจากปากเองเลยดีกว่า จากนั้นโซล่าจึงอัญเชิญวิญญาณของยากาชูราออกมา และบทสนทนาของทั้งคู่ทำให้เราได้รับรู้ว่า ทั้ง 5 คนนั้นถูกดึงตัวมารวมตัวกันเพื่อเป้าหมายในการกำจัดผู้สืบสายเลือดของบาวทั้งหมด และจะทำการปลุกชีพ Lord of Murder ขึ้นมา การกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะการันตีถึงการได้รับพลังและคอยอยู่เคียงข้างรับใช้บาวต่อไป พอเรารู้จุดประสงค์ ยากาชูราถามเรากลับว่าแกคิดว่าจัดการกับ The Five ไปทั้งหมดแล้วหรือไง อิลลาเซล่า ยากาชูรา เซนได หรือแม้แต่อาบาซิกาว นับรวมกันได้แค่ 4 คน เพราะงั้นก็ยังเหลืออีกหนึ่ง ซึ่งเท่าที่นึกออกก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบาลทาซา เราถูกส่งตัวกลับมายังโลกปกติ และรีบเดินทางไปยังแอมแคทาน การมาคราวนี้ป้อมปราการที่เคยเปิดรับกลับปิดเงียบสนิท แต่ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนเก่ากะลาสีเรือเซมอนฮาวเรียน เขาเสนอแผนการง่ายๆด้วยการทำทีว่าเซมอนเนี่ยสามารถจับกุมพวกเรา และก็พาไปมอบตัวกับพระภายในป้อมปราการ จากนั้นก็จะแอบปล่อยให้เป็นอิสระ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะต้องเข้าไปเอง แผนการเป็นไปได้ด้วยดี เราฝ่ากองกำลังทหารรับจ้างจนมายืนประจันหน้ากับบาลทาซาได้ เราถามหาถึงการหายตัวไปของเมลิซาน มันด่าว่าเราโง่ และก็เปิดเผยความจริงที่ว่าเมลิซานเองนั่นแหละที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเป็นคนที่เกณฑ์ The Five ทั้ง 5 มา โดยสัญญาว่าถ้าทำตามจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ แต่บาลตาซาแค่เข้ามาร่วมเล่นตามเกม เขาวางแผนที่จะฆ่าพวกนี้ทั้งหมด จากนั้นจึงจะดำเนินพิธีกรรมฆ่าตัวตายเพื่อล้างบางพลังดำมืดให้สิ้นซาก คอนเซปต์ดูเหมือนจะดี แต่นั่นก็หมายความว่าเราผู้ซึ่งเป็นคนที่สืบสายเลือดมาจากบาลเช่นกันต้องตายด้วย การเจรจาต่อรองแก้ไขสถานการณ์ดูท่าจะไม่เป็นผล บาลตาซาไม่อยากฟังคำอธิบายใดๆเพิ่มเติม วันนี้ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นศพอยู่ที่นี่ ศึกสุดท้ายที่จะเหลือผู้สืบสายเลือดเพียงหนึ่งเดียวเริ่มต้นขึ้น จากปากของยากาชูราที่เคยบอกกับเราครั้งก่อน บาลตาซาเป็นคนที่มีชิ้นส่วนวิญญาณของบาลมากที่สุดในทั้ง 5 นั่นทำให้เขาใกล้เคียงถึงการเป็นผู้สืบทอดพลังของ Lord of Murder แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่อาจต้านทานน้ำมือเราและพรรคพวก ทันทีที่มันล้มลง เราก็ถูกพามายังมิติ Pocket Plane อีกครั้ง โซล่าที่อยู่ที่นั่นได้พูดถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายที่กำลังจะมาถึง นั่นหมายความว่าบาวจะฟื้นคืนชีพกลับมาใช่ไหมเราถาม เธอไม่ตอบ แต่เรียกเมลิซานออกมาเพื่อคลายความสงสัยถึงสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด เมลิซานบุคลิกเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังตีน จากคนดีๆกลายเป็นเผยตัวตนความชั่วร้าย ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเธอชื่ออเมลิซาน the Black Heart นักบวชชั้นสูงผู้ที่คอยติดตามรับใช้บาวจนได้รับความไว้วางใจสูงสุด เธอเป็นคนเดียวที่รู้ถึงพิธีกรรมการปลุกชีพและสามารถเข้าถึงชิ้นส่วนวิญญาณของเหล่าลูกหลานแห่งบาวได้ นั่นทำให้ยิ่งมีผู้สืบเชื้อสายตายมากเท่าไหร่ เธอเองก็ยิ่งมีพลังมากขึ้น เธอหลอก The Five ทั้ง 5 เพื่อใช้ในการไล่ฆ่าเหล่าพี่น้อง และวางแผนตลบหลังเราเพื่อช่วยในการกำจัดทั้ง 5 นั้นอีกที เหตุการณ์ในเมืองซาราดุชตั้งแต่ตอนต้นก็เป็นแผนของเธอเช่นกัน พยายามรวบรวมเอาลูกหลานของบาวเข้าไปอยู่ในเมืองและอาศัยยากาชูราช่วยเข่นฆ่า เพราะงั้นกรอมเนียอิลขานจึงไม่ได้เป็นบ้าอย่างที่เมลิซานอ้าง สิ่งที่เขาหวาดระแวงว่ากำลังถูกหลอกนั้นเป็นความจริง แต่ทั้งหมดที่ว่ามานั้นไม่ได้เป็นแผนในการที่จะปลุกชีพบาว Lord of Murder ขึ้นมาแต่อย่างใด กลับกลายเป็นว่าเธอต้องการพลังเหล่านั้นให้แก่ตัวเองเพื่อที่จะกลายเป็นพระเจ้า Lady of Murder และเรื่องที่เหลือที่เธอต้องทำก็คือการฆ่าเราผู้สืบเชื้อสายแห่งบาวคนสุดท้าย ความจริงทั้งหมดปรากฏก็ถึงเวลาอันเป็นการต่อสู้ที่จะกำหนดชะตากรรมของ Forgotten Realm ซึ่งอเมริซานท้าทายให้ไปตัดสินกันที่ Throne of Blood เรา teleport มายังฐานวงแหวนขนาดมหึมาในมิติอันเวิ้งว้าง มีเสาพลังงานขนาดใหญ่ที่ซึ่งจิตวิญญาณของลูกหลานของบาวมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และทั้งหมดนี้กำลังจะเป็นแหล่งพลังงานของอเมริซาน การต่อสู้ไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่ผ่านๆมา อเมริซานจะหาจังหวะคอยดึงเอาพลังงานวิญญาณมาใช้อยู่ตลอด ซึ่งในช่วงเดียวกันนี้เนี่ยเราก็ต้องคอยต่อกรกับศัตรูที่ถาโถม อีกทั้งยังต้องหาทางทำลายแท่นเสาวิญญาณที่อยู่รอบๆ เวลาล่วงเลยผ่านไปเนิ่นนานจนดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้ไม่มีท่าทีจะสิ้นสุด จวบจนที่เราสามารถตัดแหล่งพลังงานจากเสาวิญญาณรองลงได้ อเมริซานจึงปรากฏตัวออกมาเข้าห้ำหันกันตรงๆ มันสู้เราไม่ได้ คมดาบสุดท้ายของเรากำลังจะฟาดฟัน แต่โซล่ากลับปรากฏตัวออกมาหยุดการต่อสู้ เธอบอกว่าผลการตัดสินได้ออกมาแล้ว อเมริซานจะไม่มีวันตายตราบใดที่เธอยังเอาพลังวิญญาณของลูกหลานบาวมาใช้ แต่จากรูปการที่ออกมาเนี่ย โซล่าบังคับให้มันยอมรับถึงความพ่ายแพ้ จากนั้นจึงดึงเอาพลังทั้งหมดออกจากร่างจนอเมริซานล้มลง การต่อสู้สิ้นสุด โซล่าเสนอทางเลือก2ทางให้เรา 1. ยอมรับและครอบครองพลังอำนาจของบาว หรือ 2. ถ่ายเทแก่นพลังวิญญาณทั้งหมดออก แล้วมันจะถูกนำไปซ่อนอย่างที่ห่างไกลไม่มีใครเข้าถึงได้อีก ซึ่งทางเลือกนี้ก็อยู่ที่เราแล้วครับ ว่าจะเลือกให้เป็นแบบไหน
No! Damn you! No! Too strong!
และนี่ก็คือตอนจบของ Bhaalspawn Saga ซึ่งต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ Baldur's Gate ภาค
Your mortal essence fades away
1 และภาค 2 รวมไปถึงภาคเสริม ครับ
as you embrace your divinity.
ทิ้งท้ายกันเรื่องของทางเลือกใน
Through friends and enemies, you have conquered your heritage,
ตอนท้าย มันมีบอร์ด เกมที่ชื่อว่า The Murder in Baldur's Gate ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อน
turning shadow to light.
Baldur's gate 3 นิดนึงนะครับ
Now, the infernal power of Bhaal no longer holds sway.
ว่าด้วย สถานการณ์ความขัด แย้งแย่งชิงตำแหน่งของฝ่ายปกครอง ภายในเมือง
You will take your place among the powers as a force of balance and good.
ซึ่งมี Bhaalspawn หรือว่า ตัวเอกของเราในเกม ภาค 1 และ 2 เข้ามา เกี่ยวข้องด้วย นั่นหมายความว่าเนื้อเรื่องจริงๆใน Forgotten Realm เนี่ย สิ่งที่เราเลือกนั้นคือ
It is the close of many things,
การรับพลังสืบทอดของบาว มา
but a new destiny stretches endlessly before you.
และก็ไม่แน่ว่าในเกมภาค 3 ก็อาจจะมีผู้สืบเชื้อสายของบาวคนนี้ โผล่มาด้วยก็เป็น
There are greater evils to fight than you might have dared imagine,
ได้ เรื่องราวในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้
and sights among the planes that you had never thought possible.
ครับ ผิดพลาด ตรงไหนบกพร่องประการ ใด เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาชมสามารถแบ่งปันข้อมูลหรือติติงกันได้นะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้า กับช่อง First Play
In the years to come, your name shall be a beacon in times of darkness.
สวัสดีครับ
Tales of your life shall inspire and guide, while servants of darkness will flee your wrath. It is a legacy that will forever change the face of the realms.